สวัสดีค่ะ ในตอนนี้นะคะ เราจะมาคุยกันถึงจักระระดับกายภาพและศูนย์กลางช่วงท้องค่ะ กายหยาบประกอบด้วยกระดูก ต่อม และระบบประสาท เช่นเดียวกับอวัยวะกลวง และอวัยวะกักเก็บ ซึ่งประกอบไปด้วยเซลล์จำนวนมาก โดยที่แต่ละเซลล์แตกต่างกันด้วยค่าทางเคมี ในโลกแห่งวัตถุนั้นนะคะ กายหยาบเป็นตัวแทนของความมุ่งมั่นตั้งใจ ส่วนกายละเอียดที่เปล่งคลื่นแสงนั้น ห่อหุ้มกายหยาบเอาไว้ พวกเราได้รับและส่งผ่านคลื่นความถี่และการสั่นสะเทือน อันหลากหลายจากพลังกายทิพย์ อวัยวะภายในและช่องท้องแห่งพลังงาน ที่หล่อเลี้ยงกายหยาบด้วยสภาวะสมดุล รูปแบบของกรรมส่วนใหญ่ถูกเก็บไว้ในกายทิพย์นี้ค่ะ ใจกลางตรงหน้าท้องเป็นฐานแห่งความมุ่งมั่น และกิจกรรมจักระรากตรงฐานกระดูกสันหลัง เป็นตัวแทนแห่งภาวะสมดุล ควบคุมต่อมอะดรีนาลีน ความดันเลือด และกระบวนการสร้างและสลายไขมัน จักระเพศใต้สะดือ เป็นตัวแทนแห่งพลังงานสร้างสรรค์ ซึ่งสนับสนุนต่อมสืบพันธุ์และสภาวะฮอร์โมนที่สมดุล ส่วนจักระตรงบริเวณลิ้นปี่ ซึ่งอยู่ตรงบริเวณเหนือสะดือ ระหว่างกระดูกซี่โครง เป็นตัวแทนแห่งหลักความเชื่อใจ เพราะบริเวณนี้นะคะ มีความรู้สึก และจับกระแสความจริงแห่งจักรวาลชั้นสูงได้ ตลอดจนสภาวะอารมณ์ที่แปรเปลี่ยนไปของผู้คนและกลุ่มคนรอบข้างค่ะ ในขณะเดียวกัน ถือเป็นแหล่งพลังงานบำบัด การอุทิศตนและความเมตตาอีกด้วย ชาติตะวันตกถือว่าหัวใจเป็นศูนย์กลางแห่งชีวิต เช่นเดียวกับทางฮินดูและทางเซนของญี่ปุ่น ที่เชื่อว่าหน้าท้องนั้นถือเป็นศูนย์กลางแห่งพลังภายในและสมองส่วนรอง ลิ้นปี่ได้รับการขนานนามเช่นนี้ เพราะกระแสพลังชีวิตได้มาจากบริเวณนี้นั่นเองค่ะ จักระบริเวณลิ้นปี่ส่วนใหญ่ได้รับอิทธิพลมาจากสภาวะอารมณ์ที่แปรเปลี่ยนของตัวเราและบุคคลอื่น ด้วยเหตุนี้นะคะ จึงมีผลต่ออวัยวะภายในของเรา เช่น ตับ ไต และช่องท้อง ลิ้นปี่มีอิทธิพลอย่างมากกับความเบิกบาน ความสุข และยังมีผลต่อความกลัว ความโกรธ และความวิตกกังวล ความคิด และความรู้สึกอันยุ่งเหยิง ก็เหมือนกับฟองน้ำที่เปียกชุ่มนั่นเองค่ะ ผลลัพธ์แห่งการดูดซึมสภาวะอารมณ์ที่ไม่ประสานกลมกลืนกัน ส่งผลให้ร่างกายทำงานไม่ปกติ ทำให้ความมุ่งมั่นและสนามพลังงานอ่อนแอลง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ หากบริเวณนี้ได้รับการดูแลที่ดีอย่างต่อเนื่อง ก็จะสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วค่ะ ศูนย์กลางของกระบังลมนั้นนะคะ เป็นด่านท้ายสุดของจักระบริเวณลิ้นปี่ สัมพันธ์กับทัศนคติส่วนบุคคลและความมุ่งมั่น ในการบำบัดสุขภาพของแต่ละคน หากบุคคลให้ความสำคัญกับสุขภาพ ส่วนแก่นกลางนี้ก็จะเปิด ซึ่งบริเวณนี้นะคะ สัมพันธ์กับความสามารถในการบำบัดจิตวิญญาณเช่นกัน เพื่อให้ได้รับพลังที่ส่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว นักบำบัดจะรักษาทั้งบริเวณจักระลิ้นปี่ และจักระบริเวณกระบังลมไปพร้อมกันได้ค่ะ การรักษาเชิงวิเคราะห์ ตรงบริเวณส่วนจักระกระบังลม ช่วยเพิ่มพูนหลายด้านของจักระบริเวณนี้ด้วย อย่างเช่น ความรู้สึกเต็มใจในสันติ และการกำหนดใจตนเอง พลังขับเคลื่อนจำเป็นต่อการกระทำในโลกแห่งความเป็นจริง และชีวิตประจำวันค่ะ ติดตามสุขภาพองค์รวม ความคิด ร่างกาย จิต ในตอนต่อไป แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ